สวัสดีค่ะ วันนี้ ดรีมคิดส์เจอนี่ นะคะ จะพามาที่บ้านเหนือน้ำค่ะ ของเล่นเหรอ เดี๋ยวเดินไปก่อนดิ เดี๋ยวค่อยมาเล่นมา เล่นนิดนึง เล่นนิดนึง ได้ไหมได้ไหมผ่านด่านเร็ว ผ่านด่านเร็ว เดินมาได้ไหมเดินมาได้ไหม อือหือ ได้ไหมครับ เฮ้ย ระวังนะเวียน เฮ้ย เร็วเร็วได้ไหม ได้ไหม อือหือ เฮ้ยลงมา ได้ไหม เดิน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  ได้ไหมกลัวไหมกลัวไหม มามามาอุบลงไปด้านนู้นไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน
เอาไว้หรือเปล่า
ป๊าป๊าอยู่ข้างนอกหรือเปล่าเฮ้ยมีเรือด้วยไปดูดิ เขาติดน้ำนี่ อุ้ย
เออน้ำวันนี้
นี่ไงแม่น้ำไปดูดิมีเรือไหมวิ่งออกไปดูไป ไปดูไปวิ่งออกไปดูไปเห็นป๊าป๊าด้วยไป วัดอุณหภูมินะคะมาถึงวัดอุณหภูมิก่อน เรือเรือเจ็ตสกี เฮ้ยติดแม่น้ำ ร้านเดียวกันไปดูไหม ไปดูตรงนี้ไหม
สั่งข้าวก่อนก็ได้
อ๋อมันคนละร้านกันเหรอ
ร้านเดียวกันแต่นี่ร้านกาแฟ
อ๋อ
กินข้าวก่อน
นี่เป็นร้านกาแฟเดี๋ยวค่อยมานั่งข้างข้างบนหน้านั่งอ่ะข้างบนหน้านั่ง อันนี้เป็นสะพานนะคะแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อน ถ่ายไม่ทัน นี่คืออาหารของเราเหรอ แล้วก็ซากน้ำผลไม้ เดี๋ยวเราจะไปกินน้ำกันต่อนะคะ ร้านเดิมร้านเดิม The River on Cafe อันตรงนี้ก็อยู่ในบ้านเหนือน้ำนะ ไป ไปเลย ตัวนี้นั่งข้างล่าง เดี๋ยวเราไปเอาของไปไว้ข้างบนก่อน ขึ้นไปข้างบนจุ๊บ เฮ้ย มาได้ยังไงอะเด็กคนเนี้ย ไปมานี่เร็วเดี๋ยวตกน้ำนะลูก เฮ้ย นี่มันใครเนี่ย สวัสดีครับ คุณคือใครครับ คุณชื่ออะไรครับ ชื่อวินครับ ไหนดูซิ ดูวิวซิ ว้าว อันนี้คือปักผักตบชวา วินรู้ไหมดูดิ
ดูสิ
อุ้ยเขียวไหม สีอะไรครับเนี่ย
ดูสิมีกินครับ
สีกรีนครับ
มัน มันมา
โห
มีปลาด้วย
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมันให้มีให้อาหารปลาด้วยเหรอ ไปให้อาหารปลากันเนาะ โอเคไหม ยังไม่สั่งเลยปลาเดี๋ยวเราลงไปสั่งอาหารนี่บรรยากาศ เดี๋ยวไปสั่งน้ำกัน ใส่ลงที่น้ำ ตัวนี้เป็นติดแม่น้ำเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก นี่ โอ้ยอยู่บนน้ำเลย ตรงนี้มีให้อาหารปลาด้วยนะคะ มาซื้ออาหารปลามาให้ได้ เดินเล่น นี่แล้วด้านนี้มีที่นั่ง นั่งชิลๆ นี่ค่ะ อาหารปลา เย้ ตรงนี้มีที่นั่งชิลๆ มีปลา อุ้ย นี่ เดี๋ยวลองให้วินมานั่งดู แต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะ บรรยากาศชิลมาก ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ร้านบ้านเหนือน้ำนะคะ แล้วก็ on the river cafe ค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนร้านคาเฟ่ของบ้านเหนือน้ำนะคะ เมื่อกี้เรากินข้าวอยู่อีกส่วนหนึ่ง ข้างล่างจะมีให้อาหารปลา แล้วก็มีที่นั่งชมวิวด้วย มันชิลจริงๆ ชิลจริงๆ อร่อยไหมครับ โอ้โห แพนเค้กน่ากินมากวิน อือหือ อือหือ
ว้าว
อือหือ
โอเค มีกล้วยด้วยวิน
เทอันนี้ เดี๋ยวเทอันนี้ให้ วินดูนะ
อันนี้อันนี้เราเหมารอบเหรอ
เหมารอบ ร้านนี้มีเพียงเรา ว้าว สตรอเบอรี่เหรอครับ
ช่วงหน้าหนาวนี่คือแบบอากาศดีมาก
เออ
อากาศดี
หน้าหนาวที่เพิ่งผ่านพ้นไปหรือเปล่า อันนั้นคือขายอะไรขายไอติมเหรอ เรือขายไอติมเหรอ
เออไอติมวอลเรือมาแล้ว
อือหือ
เรือเรือขนทรายขนทราย
วิวเราดีจริงๆเลย วิวเราดีจริงๆเลย เขาเป็นเรือขนทราย
ทรายนู่นทรายอยู่ในเรือนู่นทรายเรือ อันนี้เรือลาก อืมลากลากเรือใส่ทราย
โอ้ยวินดูสิ
จะไปนะ
เนี่ยทรายอ่ะทรายที่วินชอบเล่นอ่ะ
ใหญ่มากเลย ไปขอเขาหน่อยสิ ขอไว้บ้านเรา
อืม
เมีย
ฮะ
อยู่ในน้ำอยู่
อยู่ในน้ำอยู่
เต็มเลยปลาเต็มเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน
น่าจ้ะ
อืม
ตัวนั้นที่จะตัดใช่ไหม
นี่ดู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 ปลาทั้งนั้นเลย
ตัด
โอ้โห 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 เขามารอกินอาหารหรือเปล่า ดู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  เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ถ่ายรูปส่งมาให้ลุงยัง
เอไอกับน้องจีนะคะ เขานั่งชมวิวกันอยู่ ชมวิวสะพาน น้องจีนสลบไปแล้ว ตอนนี้มีเด็กหมดสภาพไปแล้ว เหนื่อยมากออกมาจากบ้านแต่เช้ามาทำธุระ ธุระคือกินไปเรื่อยๆ อุ้ยตรงนั้นมีรถไอติมเรือไอติมด้วย โอ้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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ขับเร็วมากเลย ถ้าอยากจะเรียกจะเรียกทันไหมเนี่ย แม่ถ้าเราอยากจะเรียกเราจะเรียกทันเหรอ พี่วิ่งเร็วมาก
บอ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 
กินเลยกินเลย
ปลา
ปลา
ปลาอยู่ไหนปลาดิปลาดิ ปลา
น้องจินกินเร็ว น้องจินกินเร็ว
เรือเรือเรือ น้องจีนเห็นเรือไหม
เรือ เรือ วู้
ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ
ไปไหนอะ
ไปกันเถอะ
เราให้อาหารปลากัน ยี่สิบบาท
ของนี่วิน วินใส่นี้ ให้ยายแกะให้แล้วก็ไป
วิน วินไปนอนกับกุ้งนั้นไป ไปดูกุ้งกับหมามา
อะไร
ระวังนั่นไงกุ้งอ่ะ เห็นไหมเห็นกุ้งไหม
พูดยังไง
นี่ไงนี่ไง
ไม่ไม่เห็น
นี่นี่นี่ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นกุ้งกับปลาหมึกไหมตรงเนี้ย เห็นไหม เห็นไหม อุ้ยกุ้งกับปลาทู เห็นเขาไหม
ตัวนึง
อาบินไปอยู่กับปลาหมึกไปอยู่กับปลาทูไป
มายายพาไปนะ
ไปกับยายไปกับยาย
ไปด้วยกัน
ไม่กลัวไป
ไปกับยาย
อ๋อกลัวปลาทูเหรอ มันตัวใหญ่ไปเหรอ
กลัวปลาทู
จีน
อ่าเดี๋ยวให้อาหารปลาอุ้ยดูดิปลา
ตอนอยู่บนเขาไม่กลัว
ดูดิปลา
ให้ให้ให้ไนท์ปลาเร็วเอาให้อาหารให้ปลา
ได้เหรอ
อุ้ย อุ้ย มันแรงเกินไปหรือเปล่า วินดูปลาลุงรอดแล้ว
สองคนนี่คือจะตูดจะเปียกปะ
ไม่น่าจะนะ วินมันแรงเกินไปหรือเปล่า
ระวังเปียก
วินปลามันรุนแรงกับเราเหลือเกิน
ทำไมไม่เห็นตัว
เห็นยังไงไม่ไม่เห็นเหรอเนี่ยดูดิ
ปลาอะไร
เห็นชัดเลยตรงเนี้ยเห็นไหม
เออปลาอะไรนะ
ปลาอะไรอ่ะปลาตะเพียนไหม ปลาอะไรครับปลาอะไรครับเนี่ย
เขาไม่ใหญ่มาก
อืม เอา ไปเบนไปไปนอนกับกุ้งเลยเราไป ไปนอนกับกุ้งไป
ตัว
เดินไปดิลองเดินไปไม่เป็นไรเบียงเดินไปเลยตรงของเล่นนะเบียงไปเล่นเลย
เออแต่ไอของเล่นในสไลเดอร์ไม่กลัวเนาะ
เออ ของเล่นก็เป็นอย่างนี้หมาม่าพาไปไหม
มันเป็นของเล่น
ไปกับยายไปไปกับยายไป
เก่งมากเลยครับ
ไปกอดกุ้งนะไปกอดกุ้ง
นั่งลง
อืม
เอาไปด้วย
เอาเขา เอาเขาไปด้วยเหรอเขาเป็นปลาทู ตัวใหญ่ไหมปลาทูตัวใหญ่ไหม
หันไปอุ้ยปลา
วินปลาอยู่ข้างใต้
ปลากระตุดยา ดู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 น้องเทียน อุ้ย
เฮ้ย
เห็นไหม
ปลามันจะมากินวินหรือเปล่า
วินให้อาหารมันมาอยู่ตรงนี้หมดเลย กินขาวินแน่เลย ทำหน้า
ไม่กระดุกกระดิกก็เหรอปลา วินเอาเอาน้องจีนให้ปลากินได้ไหม
ก็
เอาน้องจีนให้ปลากิน
เวลาเวลาเราทานเราจีน
อะไรนะสงสารน้องจีน
สงสารน้องจีน นั่นจริงค่ะ ปลา ปลา
ร้อนหน้าแดง
เอาอะไรเนี่ย
วินเอาไปเก็บให้พี่เขาด้วย เดี๋ยวไปล้างมือทีเดียว
โอ้โหดูหน้าตาทรงผมมันหย่อยมาก มันมันมันเป็นเด็ก
มามายายไปล้างให้มัน
เลอะเทอะสุด
บายบายปลาทูบายบายกุ้ง
อันนี้ปลาทูใช่ไหม
ปลาทูตอนแรกนึกว่าปลาหมึก
วิ่งมาข้างบนครับ ไปล้างมือ
เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ให้อาหารปลาไว้ตรงนี้
ไปล้าง
ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะก็อากาศเริ่มดีขึ้น คนก็เริ่มเยอะขึ้น อืม
มีที่นั่ง
นี่ตรงนี้เป็นที่นั่งดูวิว เออฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย ไม่เป็นไรหรอก ตรงนี้ก็ปลาเยอะเหมือนกัน ข้างหลังเขาอาจจะเป็นปลาเอื้ออาทรไงเราก็ให้เขา โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะกลับไปแล้วนะครับวิน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ดรีมคิดส์เจอนี่ก็ขอลากันแค่นี้นะคะ
กับอะไร
บ๊ายบาย
กับอะไร
กลับบ้าน บ๊ายบายหน่อยครับ
กับวัดอะไรอีก
กลับบ้านเราไง บ๊ายบายหน่อยครับ
บายบาย
บ๊ายบาย
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ